สวัสดีครับอยู่ช่อง Freestyle by ken นะครับ ผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เห็นพี่มี่กำลังจะเอาวัวเข้าคอกพอดีเลย ก็เลยจอดดูวัวพี่มี่นะครับ พี่มี่บอกว่าอยากจะขายแต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ เดี๋ยวรอพี่มี่จัดการคอกเสร็จเดี๋ยวเรามาถามพี่มี่กันนะครับ พี่มี่สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ครับ อันนี้เป็นพันธุ์อะไร
ไหน
อันนี้ครับเป็นพันธุ์อะไรบราหมันนะครับ
น้ำมัน น้ำมันแดง
อ๋อมีขายครับเนี่ย
ขาย
ดูนะทุกคนนี้ผมมาดูวัวพี่มี่นะครับ พี่มี่จะขายนะครับ เป็นบราหมันแดงนะครับสองตัวนะครับ เป็นคู่แม่ลูกนะครับ ลูกเป็นตัวผู้นะครับ แม่เขาโครงสร้างจะหนานะครับ โครงสร้างหนาๆนะครับ หน้าโหนกๆนะครับ เป็นบราหมันนะครับ เลือดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูโครงสร้างแม่เขานะครับ บ้านท้ายจะสูงนะครับ สูงประมาณร้อยประมาณร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ แม่กำลังท้องนะครับ ผม อันนี้ครับ อันนี้แม่นี่ใช้พ่อพันธุ์หรือว่า อ่า ผสมเทียมครับตอนนี้
อันนั้นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์เขาเนาะกี่เดือนครับมี่
ไหน
นะครับตัวนี้ประมาณท้องกี่เดือน
ประมาณห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนแล้วแม่เขาท้องประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ ทุกคน ผมว่า ถ้าใครได้ไปถือว่า สวยเลยนะครับ เป็นทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ ถือว่าโอเคครับ ลูกเขานะครับ อ่าเป็นตัวผู้นะครับ ข้อ ข้อขาสูงมากเลยครับ ข้อแข้งสูงมากเลยครับ ใหญ่นะครับ แล้วก็ อ่า เป็นบราหมันแดงนะครับ ขาดำครับ ติดโบทด้วยนะครับ ลูก ถือว่าสวยเลยครับ ไอ้มีซื้อมาได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
หลายเดือนแล้วเนาะ
โอ้หลายเดือนแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไงครับบราหมันนะครับ ลูกเป็นเลขอะ
ไหน อืม
ไอ้มีขายกันนะครับ
ฮะ
ตัวนี้ยังอะ
ยัง
ตัวนี้ยังอะเนาะ
ขายกู้เดียว
อ๋อขายกู้ขายกู้นี้เขาเนาะ
ขายกู้แดง
อ๋อพี่มีขายกู้แดงกันเนาะ แล้วลูกเปลี่ยนชาเล่ครับนี่
ไหน
เนี่ยตัวนี้เป็นชาเล่อะสีสีขาวชาเล่นะครับ
ขาวอ่ะ เออ
อ๋อ
แถวเล่ผสมบะมัน
แล้วชาเล่ผสมบราหมันครับเนาะ นี่นะครับ อ่า ลูกตัวแม่ขาวนี่เป็นชาเล่ผสมบราหมันนะครับ ถือว่าวัวพี่บี้สวยทุกตัวเลยนะครับ ดูแม่แดงครับ ดูท้ายแม่แดงครับ นี่ขอหันท้ายมาให้แล้วครับ สูงมากเลยครับ และใหญ่มากเลย
เขากล้องก็บินหน้าบินกูด
นี่ครับ นี่ครับ หน้าเขาโหนกเลยครับ ทรงเขาได้เลยครับ ท้องเขาใหญ่มาก เพราะเขากำลังท้องได้ห้าเดือนนะครับ ขาใหญ่สูง ลูกก็สวยนะครับ ลูกเป็นบราหมันแดงสวยมากเลยครับ เป็นตัวผู้นะครับ ลูกเขามีลำมีหลังที่ย่นมากเลยครับ หลังคอย่น แล้วก็ลำ ตัวออกจะหนาหน่อยครับผม ตัวหนาๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถโทรหาพี่พี่มีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์นะครับใต้ใต้คลิปนะครับ
ห้าห้าตัวก็ได้
อันมีเลี้ยงธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ
อ๋อ
ล้อมไฟ
คืออันมีปล่อยล้อมไฟข้างนอกปล่อยมันกินข้างนอกประมาณข้างนอกปล่อยเป็นธรรมชาติแล้วข้างนอก
อ่า ปล่อย ธรรมชาติ
ตอนเย็นมาก็เอาเข้าแรงครับปกติข้างนอก
เข้ามา อ่า
อ๋อ แล้วก็ เป็นสูบไฟข้างแมลงข้างนอกสูบไฟแมลงอ๋อแล้วทำวัคซีนเรียบร้อยไหมวัคซีนอ๋อพี่มีทำวัคซีนเรียบร้อยนะครับระบิสกินไม่มีเนาะสระบิสกินปากเท้าเปื่อยพี่มีทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซื้อไปไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าพี่มีทำแล้วนะครับไอ้มีแต่ก่อนไอ้มีมีตัวครับ
เรียบร้อย อืม หก
หกตัวครับหายไปสองแล้วเนาะ
ขายขายไปสองแต่คุณไม่หลุด
อ๋อ คุณไม่ลูกนะครับ
แล้วตอนหอนั่นไงตอนขายไปฮอด
อ๋องามครับพี่ตัวนั้นนะ
แม่มุก
แม่มุกโอ้ แล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติดูแลแบบธรรมชาติแล้วเราพี่น้องครับเนาะถ้าวัวปล่อยเลี้ยงนะครับจะแข็งแรงนะครับเพราะว่าจะได้ออกกำลังกายวันนี้ผมเคยบอกนะครับว่าจะเล็มหญ้าแล้วก็ออกกำลังกายในตัวนะครับจะทำให้วัวแข็งแรงมีภูมิต้านทานเยอะนะครับต่อโรคนะครับไม่ค่อยเป็นโรคอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคน อยากจะมาสอบถามพี่บี้โดยตรงเนาะตัวข้ามโฟทีนะครับเข้ามาหาพี่บี้ได้ถ้าอยู่ใครอยู่แถวๆดอยหล่อนะครับหรือว่าสวัสตองนะครับ พี่บี้เขาจะเปลี่ยนแม่พันธุ์ใหม่นะครับเขาจะขายแล้วเขาจะเปลี่ยนแม่พันธุ์ใหม่นะครับจะเป็นแม่พันธุ์อะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ